พส,สดีพี่น้อง oh. ผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักทุกท่านเรามาถึงวันเสาร์ข้อรำพึงที่เรารำพึงมาจนถึงเวลานี้ <Yeah. S 1> ก็ยังมีอะไรที่จะช่วยเราให้มีความเข้าใจถึงชีวิตมากขึ้น mm hmm. ในพระวรสารนั้น mm hmm. เราก็จะเห็นทุบุญมาโกบทที่4ี่ข้อสาสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ดนั้น พระเยซูจ้าจัดกับบรรดาศิทธว่าจงข้ามไปทะเลสาบฝั่งโน้นกันเถิดแล้วก็ขณะที่ไปนั้นก็พายุแรงกล้าคลื่นซัดเข้าเรือจมน้ําเกือบจะเต็มเรืออยู่แล้วพี่น้องที่เป็นชาวประมงก็รู้นะเวลาที่พายุมันมาเนี่ยโอ้ไหนจะเป็นห่วงว่าจะกลับถึงบ้านหรือเปล่าไหนจะน้ําเข้าเรือไหนจะโอ้โหอันนี้เป็นเวลาที่ลําบากที่สุด ขณะนี้ในเวลานั้นพระเยซูเจ้าบรรทมหลับหนุนหมอนอยู่ที่ท้ายเรือบรรดาศิษย์จึงปลุกพระองค์ทูลพระองค์ว่าพระอาจารย์พระองค์ไม่สนพระไทยที่พวกเรากําลังจะตายอยู่แล้วหรือพี่น้องครับในกรณีอย่างนี้พี่น้องคิดยังไงละ่ะว่าพระเยซูเจ้ารู้หรือเปล่าและทําไมต้องนอนตอทั้งๆที่เรือมันโคลงเคลงไม่น่านอนเลยเนี่ย บางคนก็บอกว่าพราะองค์แท้งทมเฉยๆบางคนก็บอกว่าพราะองค์รู้นะถ้า,าว่ามันจะจมพระองค์ก็ไม่ให้จมแต่นี่บรรดาศิษเนี่ยกระวนกระวายมากเลยจงต้องถามประโยคนี้ว่านี่จะตายอยู่แล้วพระองค์ยังไม่สนใจหรือแล้วพระองค์พุณยังไงครับเงียบสิจงสงบลงเถิดสั่งทะเลลมก็หยุดท้องทะเลราบเรียบอย่างยิ่งฟังคำนี้นะครับ ของทะเลราบเรียบอย่างยิ่งจากพายุที่ซัดขึ้นมาเป็นคลื่นกลายเป็นทะเลที่ราบเรียบแล้วพระองค์ตะถามเขาว่าตกใจกลัวเช่นนี้ทำไมหลายครั้งในชีวิตของเราเราเผชิญพายุที่หนักหนา มันคล้ายๆกับถึงทางตันแล้วเราก็เห็นในหนังสือพิมพ์ว่าคนที่ถึงทางตันนั้นเขาเป็นยังไงคนที่มีความเชื่อเขาก็จะพยายามที่จะคิดสั้นๆบางทีปลิดชีวิตของตนเองบอกว่ามันจะได้หมดปัญหาแต่ที่จริงมันสร้างปัญหามากมายเหลือเกินมีโอกาสที่จะพบกับพระบ้างบางทีทางออกของเราก็อาจจะน้อยลง แต่พระเจ้านั้นกระซิบบอกกับเราอยู่เสมอว่าพระองค์เดินไปกับเขานะแล้วก็พระองค์พร้อมที่จะที่จะแก้ปัญหาพร้อมกับเขาดังนั้นความแตกต่างระหว่างเรากับคนที่ไม่เชื่อในพระบิณฑเจ้าก็อยู่ตรงนี้แหละพี่น้องว่าพระองค์เป็นเอมมานูเอลอยู่กับเราทั้งในเวลาที่เรือปกติและเวลาเรือที่ ถูกพายุอย่างวันนี้ด้วยขอพระเจ้าเวพรพี่น้องครับสวัสดีครับข้อรำพึงจากพระวาจา,า,จาที่ท่านรับฟัง,ฟงจบไปแล้วนั้นาาโดยพระ,ระอัครสังฆราชหลุยจำเนียมสันติสุขนิรันดร